ครับนี่เราก็มาปอกสายนะครับ ผ่าด้วยคัตเตอร์
ไปกับกลับฮะ สายเส้นนี้ไปกับกลับ
ก็ต่อเหมือน pressure ตัวนี้แหละ
อ๋อ แล้วสวิตช์ไง
ก็เหมือนสวิตช์หนึ่งอันหนึ่งตัวนะครับ
อืม
เหมือนกัน ต่อสัก 2-3 เซนเอาไว้
ไปแล้วกลับ
คล้อง กับตัว น็อตที่ยึด ลูกลอยไฟฟ้านะครับไม่มีอะไรมาก เราก็ต่อ B1 B2 ได้เลยนะครับ เห็นคร่าวๆเลยก็ดัดสายเห็นไหมพี่โน
อยู่สูงครับ
พอเห็นแล้วอ่ะ สายคล้องเลยนะครับคลาย หมุนด้านขวานะครับ บิดเกลียว บิดคล้องน็อต ป้องกันน้ำแห้งนะครับ งั้นต้องมาไล่อากาศปั๊มบ่อยๆถ้าน้ำไหลไม่ทัน จะแย่นะครับ เลยตัดน้ำไปเลย โอเคก็ใส่ฝาครอบ รูฝั่งไหนเนี่ย รูใส่ อยู่ฝั่งนี้ บิดฝั่งนี้นะ ให้เราบิดได้นะ การเอาสายออกฝั่งนี้ ตรงกลางหน่อยแล้วกัน แล้วเรื่องของการปั๊มนะครับ ลงนี้ ตัวนี้อาจจะไม่สวยหรูนะครับก็ ตัวนี้ก็มาต่ออนุกรมกับ สวิตช์ pressure ตัวนี้แหละครับ ก็ตัวนี้ที่เก่าเข้าต่อไว้ ก็มาต่อตรงนี้เลย เอาด้านใดด้านหนึ่งฮะ เอา pressure เอาไงต่อแบบง่ายๆแล้วนะครับจะได้เข้าใจง่าย ต่อข้างในก็ต้องตัดสายอีกนะครับ ต่อข้างนอกนี่แหละเขาตัดสายไว้แล้วนะครับ ต่ออนุกรมนะครับ เป็นสวิตช์2ตัวนั่นเอง ตัวนี้สวิตช์ตัวหนึ่งตัวนู้นก็สวิตช์อีกตัวหนึ่ง แต่ตัดคนละอย่างครับ
สองตัวในร่างเดียว
ตัวนี้ตัดน้ำเต็มนะครับน้ำเต็มถัง ตัวนู้นตัดน้ำแห้งนะครับตัว เรดาร์ ตัวนี้ใช่ไหมก็จะต่อน้ำเงินนี่แหละ ต่อด้านไหนก็ได้ครับตัวนี้ ขอให้ต่อกับ เส้น สวิตช์ลูกลอยนะครับฝั่งไหนก็ได้นะครับไม่มีข้อกำหนดนะครับ แล้วก็ บีบพับเอา นี่เป็นสายอ่อนนะครับ โอเคมาเลยครับ แน่นนะครับ โอเค นี่ก็พันเทปนะครับ ไทยาสกิเหมือนกัน ไม่ยากนะครับทำง่ายๆนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ ถ้าเข้าใจนะครับ <laughs> ช่างโนทำได้แล้ว นะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้
สองตัวในร่างเดียว
แล้วก็เสียบปลั๊ก
ตัดตัวไหนก็
คราวนี้เรา ถ้าอยากจะเทสนะครับ ถ้าอยากจะเทสก็เปิดออกนะครับ ก็ใช้ได้ไหมนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ
ใช้ได้
ดึงตัวนี้นะครับ
ถ้าน้ำไม่มีก็จะตัด
น้ำไม่มีต้องตัดนะครับ เทสดึงก่อนนะครับ ให้ตำแหน่งประมาณที่ ลองปิดน้ำข้างบนแล้วเปิดน้ำโอเคนี่ก็จะตัดปกตินะครับ มีเผื่อไว้กันน้ำแห้งนะครับ ก็ถัง น้ำเวลาใช้กันเยอะซักผ้าต่างๆโอเค
แจ๋ว
ก็ประมาณนี้แหละก็เดี๋ยวค่อยครอบฝา ช่างใหม่ว่าขอจบแนวทางการ เพิ่มลูกลอยสวิตช์ไฟฟ้าตัดแทงน้ำนะครับ น้ำเข้าปั๊มนะครับของมิตซูนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างเก่าใหม่ ในการตรวจเช็คซ่อมหรือดัดแปลงให้ลูกค้านะครับสวัสดีครับ